สวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ในช่อง วันนี้มาทานส้มตำวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ วันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ แล้วก็มีฝรั่ง แล้วก็มะขามป้อมนะคะ อันนี้เป็นอาหารเย็นของครัวไทยนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ ตำวุ้นเส้นนะคะ ใส่มะละกอใส่แครอท ใส่วุ้นเส้น ใส่ไก่นะคะ แล้วก็ตำลงไปนะคะ น่าทานมากนะคะ เอฟ ซี มาทานกับครัวไทยนะคะ อาหารเย็นน่าทานมากเลยค่ะ ทานกับครัวไทยนะคะ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในช่อง อันนี้เมนูใหม่ครัวไทยคิดเองนะคะ มาทานกับครัวไทยนะคะ เอฟ ซี น่าทานมากเลยค่ะตำวุ้นเส้นใส่ไข่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ เอฟ ซี มาทานกันนะคะ อร่อยเป็นตาแซ่บนะคะ ใส่พริกกระเทียมนะคะ พริกสักห้าเม็ด แล้วก็กระเทียมสัก ห้ากีบ มะนาวสักสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ตัดน้ำตาลนิดนึง อันนี้คล้ายๆเอ่อตำไทยของเรานะ ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะ แล้วก็มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็ม ใส่น้ำปลาสักสองช้อนโต๊ะนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลวกเอ่อสดหนึ่ง ห่อนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ไข่สองฟองนะคะ ต้มนะคะ มาทานกันนะคะ เอฟ ซี น่าทานมากเลยนะคะ เมนูบ้านๆนะคะ ผลไม้ก็มีฝรั่งนะคะ แล้วก็ แล้วก็เอ่อ กล้วยหอมนะคะ มะขามป้อมนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาชมช่องครัวไทยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ในช่อง และ เอฟ ซี ทั่วโลก ให้กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวไทยทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ